สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการช่อง 11 วันอาทิตย์เวลาประมาณ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ เป็นรายการ ของประชาชนเพื่อประชาชนโดยกระทรวงศึกษาธิการนะครับ วันนี้ผมก็จะนำ สิ่งที่ได้ ปฏิบัติเพื่อพี่น้องประชาชนในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมารายงานนะครับ ในช่วงแรกก็เป็นวันสัปดาห์ หนังสือแห่งชาติครั้งที่ 40 นะครับ รายการนี้ก็จัดที่ศูนย์เศรษฐกิจนะฮะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ก็ทรงเปิด งานนะครับก็พวกเราก็ไปรับเสด็จกันนะครับ รายการนี้ทางกศน.ก็ได้จัดซุ้ม ขึ้นแสดงกิจกรรมของกศน.ด้วย ผมเองก็มีโอกาสไปเปิด หนังสือนะครับของ ชื่อว่าชีวิตเพื่อประชาชนมีน้องๆที่กศน.ช่วยเขียนครับคือคุณอัญชลีธรรมวิธีกุล กับคุณเอื้อมพรสุเมธาวัฒนะนะครับ หนังสือนี้ก็เป็นกรอบปรัชญาความคิดนะครับแล้วมีหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับที่เขียนไว้สมัยเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับเรื่องปรัชญาการบริหารระบบเศรษฐกิจนะครับสองเล่มก็ไปเปิดตัวก็เป็นที่ มีคนมาดูพร้อมควรนะครับผมก็เลยดีใจก็ได้ไปเซ็นหนังสือช่วงนั้นก็ใส่ชุดขาวไปเซ็นเป็นเพราะว่าเพิ่งรับเสด็จมานะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับคุณสุภรัตน์นาคบุญนำนะฮะเกี่ยวกับที่มาของ แรงบันดาลใจที่ ให้มีหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับก็คือ มีน้องๆที่กศน.หลายคนก็อยากจะเขียนหนังสือ แล้วก็เขียนปรัชญาความคิดนะฮะในช่วงของการบริหาร ราชการที่กระทรวงคลังก็ดีปัจจุบันที่กระทรวงศึกษาก็ดีนะครับก็อยากจะขอตัดเข้าไปชมในส่วนที่สัมภาษณ์กับคุณสุภรัตน์นาคบุญนำครับ
มีหลักในการดำเนินชีวิตหรือว่ายึดปรัชญาอะไรไว้คะเห็นท่านพูดอยู่เสมอเรื่องของพุทธศาสนาก็ดีหรือว่า
โอ้
เรื่องของขงจื้อก็ดีนะคะอาจารย์
ผมเชื่อว่าใครทำกรรมอะไรได้กรรมนั้นแน่นอนเลยผมสังเกตมาเยอะแล้ว ผมเนี่ยพูดนะว่า ใครไปโกงเนี่ยนะนึกว่าคนเขาไม่รู้ก็ไอ้คนให้เนี่ยมันรู้อ่ะมันก็ไปโพลธนาลับหลังคุณถ้าตำแหน่งคุณใหญ่เขาก็ไม่กล้ามาพูดต่อหน้าทุกวันเนี่ยเราเห็นนักการเมืองใหญ่ๆทุกวันเนี่ยเราเชื่อเขาโกงเราก็ไม่ได้เห็นด้วยตาเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นคนทำบาปเสียสรรเสริญทันที คนโกงเนี่ยเสียสรรเสริญในวินาทีถัดไปทันทีแล้วชีวิตก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองจะประสบอุปสรรคอะไรเต็มไปหมดนะครับ คนที่ไปติดโทสะที่ไปทำร้ายคนน่ะ ใช่ไหมก็เสียสรรเสริญใช่ไหมมีชีวิตในอนาคตที่จะทำให้ประเทศเราดีขึ้นยังไงอันนี้ก็คือปรัชญาของขงจื้อก็ไปอ่านขงจื้อหน่อยนะอ่านขงจื้อซุนวูหน่อยนะครับจะทำให้เก่งขึ้นฉลาดขึ้นนะครับไม่ใช่อ่านเศรษฐกิจอย่างเดียวก็ไม่ได้ในนี้มีปรัชญาขงจื้อเยอะนะฮะเสร็จแล้วเราก็ทำให้เรื่องเหล่านี้เพราะนั้นมาเนี่ยผมก็พยายามปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อให้ประชาชนในชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่เอากฎระเบียบไปบังคับประชาชนนะถูกไหม อย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
เปิดโอกาสให้ถามดีกว่านะคะสักสองคำถามเลยเดี๋ยวท่านจะไปเซ็นหนังสือนะคะ
สองคำถาม
ขออนุญาตถามคำถามนะคะ พอดีว่าตอนนี้ก็คือ สนับสนุนให้การศึกษาไทยมีความก้าวหน้ามากขึ้น เทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นนะคะ ลูกหนูเป็นหนึ่งคนค่ะที่จะเข้าป.1 เผอิญหนูจะไม่ทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ทราบว่าท่านจะมีข้อแนะนำหรือว่าวิธีเทคนิคยังไงให้กับคุณแม่ที่ไม่ทันเทคโนโลยีสมัยใหม่บ้างคะ
คือป.1 ใหม่นี้เราจะแจกแท็บเล็ตทุกคน แล้วเราเชื่อว่าแท็บเล็ตคือครูคนใหม่ ครูคนใหม่ ที่ให้ความเท่าเทียมกันไม่ว่านักเรียนอยู่ที่ไหนในประเทศไทยสอนวิชาเดียวกันตัวหนังสือเดียวกันมีแอปพลิเคชันเดียวกันสอนเวลาไหนก็ได้ครูไม่บ่นนะสอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มเปิดมาก็เจอครูแล้วครูคนใหม่คนนี้เนี่ยนะครับจะเรียนวิชาอะไรก็มีในนั้นหมดเรียนป.ไหนก็มีหมดแล้วเรียนแล้วไม่พอเนี่ยนะฮะเข้าเซิร์ฟเวอร์นะต่อเน็ตเข้าไปนะไปหา จากครูของโลกได้เลยนี่คือแนวความคิดอันนี้นะฮะเพราะนั้นแท็บเล็ตเนี่ยไม่ใช่เครื่องเล่นเกมแท็บเล็ตคือครูคนใหม่ที่มีความรู้แน่นอน เจอได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็เราส่งเข้ามาแล้วครูเดิมก็จะอย่างเป็นพ่อแม่เนี่ยเราก็ไปเรียนในนี้ฮะลูกเรียนอะไรก็เปิดเรียนอันนั้น
ค่ะ
ถ้าเรากลัวลูกว่า เรียนแล้วไปเล่นเกมแล้วก็คีย์มาดูว่าเล่นเกมมากน้อยแค่ไหนผมเรียนพี่น้องเงี้ยนะ คนที่รับผิดชอบเด็กๆคือพ่อแม่นะ พ่อแม่รับผิดชอบเด็กๆถอยออกมาก็คือครูบาอาจารย์ state เนี่ยประเทศเนี่ยถอยห่างมาเลยคืออย่างกระทรวงศึกษาจะไม่ไปบังคับขู่เข็นครอบครัวว่าควรเชื่ออะไรไม่เชื่ออะไรควรมี วัฒนธรรมอย่างไงเป็นเพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมที่ดี คืออะไรด้วยซ้ำไปแต่มันมีกรอบวัฒนธรรมของประเทศอยู่แล้วที่เขาจำกัดอยู่แล้วอย่างเงี้ยเพราะนั้น concept ของ state ก็คือว่าเราจะไม่โกงประชาชนไม่ทำร้ายประชาชนนะฮะ
ค่ะเรียกว่าแท็บเล็ตนี้ก็ให้กลับบ้านนะคะเรียนพร้อมกันนะคุณแม่คุณลูกให้กลับบ้านเลย
ให้กลับบ้านปีหนึ่ง ให้กลับบ้านปีหนึ่งแล้วก็มาต่อ
นะคะไปเรียนด้วยกัน
เหตุที่มาต่อเป็นเพราะว่าเดี๋ยวมามีโปรแกรมใหม่จะเอาไหมฟรีอะไรเงี้ย3 ปีจะให้เลยฮะ
ก็เหมือนกับไม่ให้เด็กอย่างเดียวให้คุณพ่อคุณแม่ได้
ปีนี้เนี่ยปีนี้ซื้อประมาณ
เรียนไปกับลูกด้วยค่ะ
900,000 จ่ายป.1 ทุกคน
ค่ะ
พอปีหน้าเนี่ย
เห็นบอกมีแถมจะให้ม.1 ด้วยนะคะ
ปี เทอม2จะซื้อให้ม.1 แล้วนะ อีกประมาณ 700,000 น่ะ แล้วก็พอป.1 เขาเอาเครื่องนั้นขึ้นป.2 ใช่ไหมป.1 ใหม่มาก็จะได้เครื่องใหม่แล้วก็ม.1 ขึ้นม.2 ม.1 ใหม่มาก็จะได้เครื่องใหม่
ค่ะ
ตอนนี้ เนื้อหาป.1 ครบหมดแล้วไม่ต้องกังวล มี8วิชานี่ครบหมดใส่กดมาดูได้หมดแล้วเขาเรียกว่าแอปพลิเคชันมีเรียกว่ามีภาพเคลื่อนไหวแล้วยังมีแอปพลิเคชัน ที่ขายอ่ะฝากเลยครูบาอาจารย์พ่อแม่ไปซื้อใส่ไปเองเลยใช่ไหมแล้วเราจะกระจายการ หาสิ่งเหล่านี้เพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถเลือกของที่ตัวเองพอใจได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ ที่ผ่านมาก็เป็นช่วงรายการเปิดตัวหนังสือนะครับเพื่อชีวิตเพื่อประชาชนแล้วก็ปรัชญาการบริหารระบบเศรษฐกิจนะครับก็มีพี่น้องสนใจมาซื้อหนังสือมีเซ็นหนังสือกันให้นะครับปัจจุบันหนังสือทั้งสองเล่มนี้ได้กระจายไปที่สำนักกศน.ตำบล ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ผมก็พยายามที่จะกระจายไปที่ โรงเรียน ทุกโรงเรียนนะครับของสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน แล้วก็โรงเรียนอาชีวะโรงเรียนเอกชนนะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่กศน.ตำบลนะฮะ ในช่วงนี้ก็มีเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบ120 ปีนะครับ ช่วงนี้ก็พระท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้กรุณามอบสารมาผมก็จะเสนอ การอ่านสารท่านนายกนะในช่วงที่2นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตามไปด้วยเรื่องที่ตัวกับผมเองเนี่ยได้ กราบเรียน พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในห้องประชุมนะครับที่ ดูแลกระทรวงศึกษามาโดยตลอดบางคนก็เป็นกรรมการ ช่วยกันมานานเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นอดีตรัฐมนตรีอดีตปลัดกระทรวงอดีตอธิบดีก็หลายท่าน นะครับแล้วก็ผู้ที่มอบเงินการกุศลสนับสนุน ช่วย โรงเรียนของเราช่วยกระทรวงของเราในที่ต่างๆก็ได้มาร่วมกันนะครับผมก็ มีโอกาสที่ได้ นำ เขาเรียกว่า เหรียญ ประกาศนียบัตรนะฮะ ได้มอบให้กับท่านทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะตัดเข้ามาในส่วนที่ผมได้ อ่าน สารของท่านนายกแล้วก็จะต่อด้วยสิ่งที่ผมได้กราบเรียน พี่น้องผู้ใหญ่นะครับแล้วก็มาเสนอท่านทาง ทีวีครับ ต่อไปนี้ก็เป็นสารจากพระท่านนายกรัฐมนตรี นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ครบ 120 ปี วันที่ 1 เมษายน 2555 เนื่องในโอกาส ที่วันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ได้เวียนมาบรรจบ อีกวาระหนึ่ง ดิฉันขอส่งความระลึกถึงความปรารถนาดีมายังคณะผู้บริหาร ข้าราชการครูคณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่กระทรวงศึกษาธิการทุกท่านด้วยความจริงใจ การศึกษาเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ โดยเป็นนกลไกสำคัญในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ มีความรู้คู่คุณธรรม เพื่อให้สามารถปรับตัวแก้ไขปัญหาที่มีความหลากหลายและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา นโยบายสำคัญที่รัฐบาลเร่งดำเนินการได้แก่ การพัฒนาคุณภาพการศึกษาเพื่อปฏิรูประบบความรู้ของสังคมไทย การสร้างโอกาสทางการศึกษา การกระจายโอกาสทางการศึกษาให้แก่ประชาชนทุกกลุ่ม การปฏิรูปครู การจัดการศึกษาขั้นอุดมศึกษาและอาชีวะที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานทั้งในเชิงปริมาณและคุณภาพ การเร่งพัฒนาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษาให้ทัดเทียมกับนานาชาติ การสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาเพื่อสร้างทุนปัญญาของชาติ ตลอดจนการเพิ่มขีดความสามารถของคนไทย เพื่อรองรับการเปิดเสรีประชาคมอาเซียนในอีก 4 ปีข้างหน้า อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจและสังคมโลกได้ส่งผลให้การเรียนการสอนกลายเป็นกระบวนการที่ต้องปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องอย่างต่อเนื่องและไม่มีวันสิ้นสุด กระทรวงศึกษาธิการในฐานะเป็นหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบ การพัฒนากำลังคนของประเทศ จึงต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็งทุ่มเทอุทิศตนอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนของสังคมในการขับเคลื่อนและผลักดันให้การศึกษาดำเนิน ไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ ดิฉันขอขอบคุณ ผู้บริหารข้าราชการครูคณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษาและเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ที่ได้ร่วมมือร่วมใจปฏิบัติงานด้วยความรับผิดชอบทุ่มเทเสียสละ ตลอด ระยะเวลาที่ผ่านมาทุกท่านคือบุคลากรของประเทศที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาการศึกษาของไทยให้ได้ ผลสำเร็จ เพื่อประโยชน์สุขที่ยั่งยืนของเศรษฐกิจและสังคมไทยต่อไป ในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบ 120 ปี ดิฉันขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล อีกทั้งเดชะพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญ สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีงามตลอดไป นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร นายกรัฐมนตรี ขอบคุณครับ ครับก็เนื่องในโอกาสวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการได้มาบรรจบครบอีกวาระหนึ่ง ในวันที่ 1 เมษายน 2555 มีอายุ 120 ปี ซึ่งถือเป็นหนึ่งในกระทรวงลำดับต้นๆที่เกิดจากการปฏิรูปการปกครอง แผนใหม่ตามแบบตะวันตกของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประกอบกับในวันนี้ยังเป็นวันข้าราชการพลเรือน ซึ่งจะมีการยกย่องเชิดชูข้าราชการดีเด่น เป็นประจำทุกปี กระผมจึงส่งความปรารถนาดีมายังเพื่อนข้าราชการกระทรวง และข้าราชการครูทุกท่านด้วยความจริงใจ ตลอดระยะเวลา 120 ปีของการทำงานของกระทรวงศึกษาธิการที่ผ่านมา เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก จากการเรียนการสอนโดยใช้กระดานชนวน มาสู่การใช้แท็บเล็ต จากการยึดครูเป็นศูนย์กลางมาสู่การยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง จากการสอนแบบท่องจำ สู่การสอนให้คิดเป็นทำเป็น หรือแม้แต่การเรียนรู้ที่มีอยู่ใน ห้องเรียนมาสู่ ทุกๆที่ที่สามารถเป็นห้องเรียนได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อนำไปสู่การศึกษาที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง ตลอดจนกระทรวงศึกษายังมีภารกิจที่สำคัญ ส่งเสริมการศึกษาให้ประชาชนอย่างทั่วถึงเท่าเทียม อีกทั้งสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้เกิดขึ้น กระทรวงศึกษาธิการก็มีเป้าหมาย โดยเฉพาะ ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลางและมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้รับการพัฒนาเป็นมืออาชีพ โดยต้องการสร้างโอกาส4ด้านก็คือการเข้าถึง ทรัพยากรเข้าถึงแหล่งเงินทุน การเพิ่มพูนและฝึกฝนทักษะ และการเรียนรู้ตลอดชีวิต นอกจากนี้กระทรวงศึกษาก็จะแก้ไขปัญหาเรื่องกฎระเบียบที่ต้องใช้ดุลพินิจ มาเป็นกฎระเบียบตั้งแต่การเป็นครูผู้ช่วย การเข้าสู่ การสอบเข้าครูผู้ช่วยการได้รับการบรรจุ การเข้า สู่ตำแหน่งทางด้านการบริหารในระดับต่างๆ จะต้องได้รับการพิจารณา อย่างเสมอภาคและเป็นธรรม ในอีกด้านหนึ่ง ก็คือเรื่องนักเรียน เมื่อได้รับการ ดูแลพี่น้องครูบาอาจารย์ และผู้บริหารเนี่ย เหมือนญาติพี่น้องในครอบครัวแล้ว เราก็จะได้ พี่น้องครูที่มีความสามารถ ที่มาดูแลลูกหลานของพี่น้องประชาชน ซึ่งเราได้ประกาศไว้ว่าลูกหลานพี่น้องประชาชนคือลูกหลานของเรา ให้ได้รับ การเรียนการศึกษาอย่างเต็มที่ ให้ได้รับความคิด ให้สามารถจินตนาการได้อย่างไม่มีขอบเขต เราเปลี่ยนจากระบบของการ ควบคุมฮะ มาเป็นระบบของการ ให้โอกาส นี่คือเหตุที่เราใช้ เทคโนโลยีต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้น มาช่วยการสอน เช่นเทคโนโลยีทางด้านคอมพิวเตอร์แท็บเล็ต ซึ่ง ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็น เครื่องเล่นเกม ผมก็ได้กราบเรียนท่านทั้งหลายไปว่า แท็บเล็ตนี้เนี่ยความจริงเป็นครูคนใหม่ ที่ ให้ความยุติธรรม กับนักเรียนทุกคนทุกที่ทุกเวลา แล้วก็จะเรียนกับครูเมื่อไหร่ก็ได้ 2 ทุ่มก็เรียนได้ 3 ทุ่มก็เรียนได้ เรียนวิชาอะไรก็ได้ แล้วเรียนชั้นปีไหนก็ได้ด้วยนะ เป็นนักเรียนป.1 นี่ เกิดเก่งคณิตศาสตร์เรียนจบแล้วครูยังไม่ได้สอน ก็เรียนป.2 ในแท็บเล็ตนั้นได้ทันที มีแอปพลิเคชันมี Learning Object ซึ่งเป็นภาพเคลื่อนไหว มีคำตอบ ให้ เรียนวิชาภาษาอังกฤษภาษาจีนก็มี สำเนียงที่ถูกต้อง ตอบโต้กัน นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา พยายามที่จะให้ ความเท่าเทียม ในคุณภาพทางการศึกษาทุกที่ทุกคนก็ได้กล่าวเรียนท่านทั้งหลายครับว่า ต่อไปกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็จะต้องเป็นที่เคารพนับถือเหมือนสมัยก่อนๆเหมือนสมัยที่ ชื่อของห้องประชุมนี้ หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล เป็นที่ยอมรับนับถือ ผมเลยปรับเปลี่ยนกฎระเบียบฮะต่อไปนี้ การสอบใดๆเนี่ยให้ใช้ objective คือสอบทั่วไปออกโดยสถาบันที่มีชื่อเสียง สอบวิชาบริหารนะฮะสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ คุณงามความดีในอดีตเช่นเคยไปรองผู้อำนวยการ โรงเรียนมา คิดให้ 40% ตัวเราเองก็วัดได้ฮะว่าได้กี่คะแนนมันโปร่งใสอ่ะมันบอกไอเทมนี้ถ้าอยู่เท่านั้นปี โรงเรียนมีรางวัลระดับชาติเท่านั้นจะได้กี่คะแนน ถ้าเราเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียน ก่อนเราที่จะไปสมัคร แข่งที่จะเป็นผู้อำนวยการเรารู้ว่าคะแนน 40% เราได้เท่าไหร่ ที่เหลือ 60 ก็สอบแข่งกันอย่างโปร่งใส กับรองผู้อำนวยการคนอื่นๆสุดท้ายนี้ก็ในโอกาสที่กระทรวงศึกษาครบรอบ 120 ปี ก็ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกรวมทั้งพระบารมี แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโปรดดลบันดาลให้ข้าราชการครู และข้าราชการพลเรือนพนักงานเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งครอบครัวของทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรงมีความก้าวหน้ามั่นคงในตำแหน่งหน้าที่การงาน และสำเร็จผลในสิ่งที่ อันพึงปรารถนาทุกประการขอบคุณนะครับ ครับนั่นก็เป็นรายการของประชาชนเพื่อประชาชนนะครับ เรียนพี่น้องประชาชนนะครับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการของเราณวันนี้ก็คือ เราเห็นเด็กๆเป็นศูนย์กลาง เราดูแลลูกหลาน พี่น้องประชาชนเหมือนลูกหลานของเรา เด็กจะต้องมีจินตนาการ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เราเปลี่ยนจากกรอบการควบคุมมาเป็นกรอบการให้โอกาส เราดูแลพี่น้องครูบาอาจารย์เหมือนญาติพี่น้องของเรา เราจะดูแลชีวิตครูบาอาจารย์ให้มีความสุขมีความเป็นอยู่ที่ดี ไม่ถูกเรียกร้องเงินทองนะครับไม่ต้องวิ่งเต้น เพื่อความก้าวหน้าแต่ว่าความก้าวหน้าของพี่น้องครูบาอาจารย์จะเกิดขึ้นได้ก็คือการที่ทำให้ลูกศิษย์ ก็คือลูกหลานของเราเนี่ยได้รับการศึกษาอย่างดีนะครับคะแนนต่างๆดีขึ้นพี่น้องครูบาอาจารย์ก็จะก้าวหน้านี่คือเป้าหมายของกระทรวงศึกษาในช่วงนี้นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือเรามีเป้าหมายที่จะทำให้กระทรวงศึกษาไทยใสสะอาด ก็คือจะขจัดปัญหาเรื่องของการ รีดเลือดกับครูนะฮะ ที่มีข่าวกันมากมายนะครับแล้วก็จะขจัดปัญหาของการซื้อข้าวซื้อของ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆแล้วก็มีเงินทอนนะฮะเพราะนั้นจากวันนี้เป็นต้นไปพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับผมมาทำตามคำมั่นสัญญาว่ารัฐบาลต้องไม่โกงประชาชนไม่ทำร้ายประชาชน สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราพยายามทำที่กระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็จะ ทำให้กระทรวงศึกษาธิการไทย ใสสะอาดนะครับเหมือนสมัยเดิมๆครูบาอาจารย์เป็นที่เคารพนับถือนะครับเด็กๆ มีความสามารถเก่ง นะฮะสามารถแข่งขันกับ เด็กทั่วโลกได้นะครับขอบคุณครับ
ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบายฝ่าเปลวแดดแผ่ร้อนแทบตาย ไล่ควายไถนาป่าดอน เหงื่อลินหยด หลั่งลงรถแผ่นดินไทย จนผิวพรรณเกรียมไหม แดดเผามิได้อุทธร